พระธรรมโอวาทของหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ เรื่อง ตาหูจมูกเป็นเหตุ ภาวนากำหนดใจ ถ้ากำหนดใจได้แล้ว มันจึงรู้ พุทโธเป็นมรรคของใจ ถ้าภาวนากำหนดจิตยังไม่ได้ มันก็แพ้กิเลส กิเลสมันอยู่ก่อน ต้องมีสติรักษาใจจึงจะดี ถ้าไม่มีสติจิตก็จะไปเกาะเกี่ยวอันนั้นอันนี้ทั่วไป พาให้หลงไป เวลาหลงไปเช่น หลงอะไรก็ให้ยกอันนั้นขึ้นสู่การพิจารณา ตัวอย่างกายให้เพ่งแยกส่วนของกายออก แต่ละส่วนเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ไหลเข้าไหลออกตลอดอยู่ทุกขณะ การที่พิจารณาแยกแยะจนเห็นเป็นของไม่งามไม่ใช่ของง่าย ในเมื่อจิตยังแส่สายหาอารมณ์อยู่ ต้องอาศัยความภาคเพียรอดทน เมื่อจิตมีกำลัง มันจึงสงบ ถ้ามัวเกียจค้านอยู่ จิตมันก็ไม่เป็นไป ตัวขี้เกียจขี้ค้านนี่แหละ เป็นตัวทำให้เสีย เป็นตัวกิเลส เวลานั่งประเดี๋ยวหนาว ประเดี๋ยวหาว พวกนี้เป็นกิเลสทั้งนั้นแหละถ้าพร้อมด้วยการกระทำจึงจะได้กำลัง ถ้าไม่พร้อมมันก็ไม่มีกำลัง ร่างกายของเรานั้นที่เราเห็นว่างาม ก็เพราะมีของไม่สะอาดเต็มท้องเต็มไส้อยู่ ถ้าในท้องในไส้ไม่มีอะไรเลย ลองดูสิมันจะงามไหม ถ้าของในท้องในไส้ไหลออกหมดมันก็เหี่ยวแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเท่านั้น ถ้าพูดกับความจริงแล้ว ทั้งร่างกายเต็มไปด้วยของเสียทั้งหมด ถึงอย่างนั้นก็ยังหลงไปว่าเป็นของสวยงาม แต่ใจมันไม่ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดหนา เราต้องภาวนาพิจารณากลับไปกลับมา ทบไปทวนมาอยู่นั่นแหละเราไปหลงของไม่งาม จับอันนั้นต่ออันนี้เลยเห็นว่างาม จนติดจนหลง การภาวนาถ้านอนภาวนา มันกลายเป็นภาวนอนไปเสีย การฉันอาหารถ้าฉันมากเกินไป เวลาภาวนาก็นั่งหลับไปเสีย มันหลายเรื่องหลายราว ถ้าอะไรมันมากไป จิตมันไม่สงบ ห้ามมันไม่ฟังอาหารมันทับ พวกเรานอนกันอยู่ในท้องของมารดาตั้งเก้าเดือน สิบเดือน จึงจะออกมาพ้นร้องไห้อุแวอุแวได้ ถ้าดีใจก็หัวเราะ เสียใจก็ร้องไห้ กามนี้เราเคยติดมาแล้วนับอเนกอนันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เร่งความเพียรจนรู้แจ้งเห็นจริง กามตัวเดียวที่ทำให้สัตว์ตาย กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา เอาเข้ากลายเป็นกามตัณหน้าภวตันตา วิภวตันใจ เมื่อกามเหล่านี้เข้าไปอุดไปตัน หน้าตาใจแล้ว ก็เกิดความหลง ความรัก ความชัง ความพอใจ ก็เพราะกาม ความไม่พอใจก็เพราะกาม มันเกิดขึ้นกับใจ ตาเป็นเหตุ หูเป็นเหตุ จมูกเป็นเหตุ เป็นเหตุแห่งความรัก ความชัง ตาเป็นเหตุเมื่อได้เห็นรูปสวย รูปงาม รูปอัปลักษณ์ น่าเกลียด น่าชัง หูเป็นเหตุได้ยินเสียงการประโคมขับร้องอันไพเราะ หรือเสียงน่ารำคาญ จมูกและใจก็เหมือนกัน ถ้าดีเป็นน่ารัก มันก็ติดก็หลง ถ้าตรงกันข้ามมันก็เกลียดก็ชัง จึงว่ามันเป็นเหตุ การฆ่ากันก็เพราะกาม รักกันก็เพราะกาม ทั่วอากาศ ทั่วพื้นน้ำและบนบกเต็มไปด้วยกาม กามตันหน้า ภวตันหู วิภวตันใจ ถ้าจะขยายออกไปมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกกาม เพราะความพอใจและไม่พอใจก็เกิดจากกามทั้งสิ้น พิจารณาให้ดีๆ เป็นอย่างไรมันจึงหลงไปจนกลายเป็นบอยรับใช้ไป